สวัสดีครับวันนี้มาชมการ ทำพระจันทร์จำลองนะครับ ภาษาอีสานก็เรียกอีเกิ้งนะครับ ขั้นแรกก็ตัด ไม้อัดนะครับเป็นรูปวงกลม ขนาด 240 เซนติเมตรนะครับ เป็นไม้อัด3แผ่นต่อกันนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็ ทาสีรองพื้นสีขาวรองพื้นนะครับ แล้วก็ปล่อยให้แห้งนะครับ ปล่อยให้แห้ง ทาสีรองพื้นนะครับ ให้เสมอกันครับ แล้วก็ตากแดดปล่อยแห้ง ครับ ทำเพื่อ ในงานมาฆมาศวันมาฆบูชาเนี่ยครับ ที่วัดป่าพิมลมังคลารามนะครับ เป็นการทำการกุศลทำบุญนะครับวาดทำบุญ เสร็จแล้วก็ทาสีเหลืองนะครับ สีเหลืองอ่อนๆนะครับ ทับอีกทีหนึ่งนะครับเป็น layer ที่2นะครับ ตอนนี้ทำกลางคืนนะครับ ตอนทำวงกลมทำตอนบ่ายๆนะครับ ทำตอนกลางคืนครับ ทำให้วัดป่าพิมลมังคลาราม อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทำให้ท่านเจ้าคุณ นะครับ เพื่อใช้ในงานวันมาฆบูชาที่จะถึงครับ ทาสีรองพื้นเสร็จก็จะเริ่มเพ้นลายที่เป็นลาย พระจันทร์นะครับตอน พระจันทร์เต็มดวงเวลาค่ำคืนจะเปล่ง ประกายออกสีเหลืองๆทองๆหน่อยนะครับก็ใส่ลาย ที่เป็น ลวดลายของพระจันทร์ให้เหมือนสมจริงขึ้นมานะครับ โดยเพ้นด้วยสีอะคริลิก บนไม้อัดนะครับ ทำ คืนเดียวเสร็จนะครับ เสร็จประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับ ตอนนี้กำลังเพ้นลายให้มีน้ำหนักมี step มี ความเป็นความกลมนะครับ จะสังเกตว่าแสงจะเข้าซ้ายมือขวามือก็จะเป็นเงานะครับ เป็นเงาของพระจันทร์ให้ความรู้สึกมีปริมาตรมีความกลม มีมิตินะครับ ไปใช้ในงานก็จะใช้สปอตไลท์ส่องก็จะเหมือนพระจันทร์เต็มดวงนะครับ ตอนนี้กำลังเพ้นเงาด้านขวามือเพื่อให้เกิดปริมาตรขึ้นมาครับ ทำดูสตูดิโอผมนะครับ ใช้สปอตไลท์ ส่องอีกทีหนึ่งครับ ก็จะเกิดความงาม ขึ้นมาคอยชมนะครับ ที่วัดป่าพิมลมังคลาราม อำเภออุทุมพรพิสัย ตอนนี้กำลัง paint แสงนะครับ ใช้สเปรย์ช่วยนะครับ เพื่อให้เกิดมี ความกลมกลืนกันนะครับ สเปรย์สีขาวพ่นนะครับ ให้เกิดสมจริงขึ้นมาครับ ขนาดใหญ่นะครับ จะติดตั้งจะสวยงามมากครับ ซึ่งผมทำให้ท่านทุกปีนะครับ ทำเอาบุญนะครับ เป็นจิตอาสา ทำบ่อยก็เลยเกิดความชำนาญนะครับขึ้นมา ขอบคุณมากครับ